ว่าด้วยเรื่องการบรรลุธรรมของคฤหัสถ์คฤหัสถ์แปลว่าผู้ครองเรือน ผู้ครองเรือนนั้นมีความสงสัยกันว่าประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วได้บรรลุอริยบุคคลได้หรือไม่คฤหัสถ์เป็นผู้ครองเรือน เป็นผู้ที่ถือศีลห้าส่วนบรรพชิตคือผู้ที่ออกบวชแล้ว เป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นสามเณรซึ่งมีศีลแตกต่างจากคฤหัสถ์ความแตกต่างกันโดยศีลทำให้มีผู้สงสัยว่าจะบรรลุอริยธรรมได้หรือไม่ การบรรลุธรรมของคฤหัสถ์นั้น การมีศีลก็ถือศีลแบบคฤหัสถ์ก็คือศีลห้าส่วนพระภิกษุสงฆ์ก็ถือศีล227 ข้อ เมื่อมีความต่างกันโดยศีล ศีลนั้นมีในเฉพาะบุคคลคฤหัสถ์จึงไม่มีความจำเป็นจะต้องถือศีลแบบบรรพชิต ส่วนบรรพชิตจะไปถือศีลแบบคฤหัสถ์ก็ไม่ได้ ความแตกต่างกันโดยศีลว่ากันโดยตามฐานะของบุคคลคฤหัสถ์ผู้ถือศีลห้าและบางโอกาสก็ถือศีล8ก็มีผู้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลในชั้นต้นๆมีเป็นตัวอย่างอยู่ในพุทธประวัติ ส่วนเรื่องพระภิกษุสงฆ์บรรลุธรรมนั้นรู้กันอยู่ว่ามีมากมายคฤหัสถ์จะมาถือศีลแบบพระภิกษุสงฆ์นั้นย่อมผิดต่อภาวะของตน ภาวะของตนนั้นไม่จำเป็นจะต้องถือศีลละเอียดแม้แต่โทษเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นโทษทางบัญญัตินั้นจึงไม่มีความจำเป็นเท่ากับพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์นั้นถือศีลมาก เป็นศีลที่เป็นศีลแท้และเป็นศีลที่เป็นเรื่องสมมุติ แต่ทั้งหมดนั้นก็ต้องถือต้องรักษาต้องปฏิบัติ ถึงเป็นเรื่องบัญญัติก็ต้องถือต้องปฏิบัติ ถ้าไม่ถือไม่ปฏิบัติก็ถือว่าละเมิดศีลเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นศีลโดยสมมุติบัญญัติ เพราะว่าการถือศีลนี้มีประโยชน์ต่อการที่จะทำให้บรรลุธรรมขั้นสูง สูงกว่าที่คฤหัสถ์จะทำได้คฤหัสถ์นั้นเมื่อถือศีลห้าเมื่อประพฤติปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์8ซึ่งผ่านการทำวิปัสสนามาโดยลำดับ ย่อมจะทำความหลุดพ้นจากสังโยชน์บางส่วน ก็คือสังโยชน์เบื้องต่ำเมื่อคฤหัสถ์สามารถที่จะทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำได้ด้วยอริยมรรคก็หมายความว่าคฤหัสถ์เนี่ยบรรลุเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นได้สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสำหรับคฤหัสถ์นั้นก็เป็นแบบของคฤหัสถ์ส่วนสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะของผู้ที่เป็นบรรพชิตผู้ที่ถือบวชก็ต้องมีความสมบูรณ์ในศีลทุกประการแม้แต่โทษเล็กๆน้อยๆก็ละเมิดไม่ได้ ถ้าละเมิดก็จะเป็นการผิดต่อองค์อริยมรรคเมื่อผิดต่อองค์อริยมรรคก็จะไม่ได้อริยผลคฤหัสถ์นั้นเมื่อถือศีลห้าเมื่อเขาไม่ได้ทำผิดต่อศีลห้าเลย ถือศีลถือพรตโดยไม่มีปรามาสเขาย่อมบรรลุธรรมซึ่งเป็นอริยธรรมขั้นต้นได้ เพราะเขาสามารถทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำได้ แต่เมื่อสังโยชน์เบื้องต่ำคฤหัสถ์ผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมสามารถทำลายได้ ก็จะเหลือแต่สังโยชน์เบื้องสูง ซึ่งมีความละเอียดมีความประณีตกว่า เมื่อคฤหัสถ์ผู้ปฏิบัติธรรมนั้นปฏิบัติต่อไป คือเขาจะประพฤติปฏิบัติธรรมปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์8ซึ่งก็คืออริยมรรคที่ทำลายสังโยชน์เบื้องสูงนั่นเองเมื่อคฤหัสถ์ทำลายสังโยชน์เบื้องสูงได้คือได้บรรลุธรรมในระดับที่เรียกว่าพระอนาคามีชีวิตคฤหัสถ์ของเขาย่อมหมดไปคือต้องไปออกบวชชีวิตคฤหัสถ์จะอยู่ไม่ได้เลยถ้าขาดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์แต่พอได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี้ซึ่งเป็นวัตถุกามนี้ได้ถูกอนาคามิมรรคทำลายสิ้นเขาจึงไม่มีความเยื่อใยในวัตถุกามทั้งหลายกิเลสกามทั้งหลายได้ถูกทำลายหมดชีวิตคฤหัสถ์ของเขาจึงอยู่ไม่ได้จึงจำเป็นจะต้องออกบวชนั่นเองส่วนบรรพชิตผู้ได้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมตั้งแต่ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเรื่อยๆไปจึงไม่มีอะไรที่จะมาขวางต่อการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมให้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้เพราะศีลที่บรรพชิตถือปฏิบัตินั้นเป็นศีลที่สนับสนุนเพื่อทำลายสังโยชน์ทั้งหมดนั่นเองดังนั้นความแตกต่างกันของคฤหัสถ์และบรรพชิตผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมไม่มีความแตกต่างกันในการบรรลุภูมิธรรมในระดับที่ทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำจะไปแตกต่างกันตรงที่จะบรรลุธรรมคือทำลายสังโยชน์เบื้องสูงนั่นเองดังนั้นความเหมือนและความแตกต่างกันของความเป็นอริยบุคคลนั้นจึงมีประการฉะนี้ผู้ที่สงสัยว่าเป็นคฤหัสถ์สามารถบรรลุอริยธรรมได้หรือไม่ตอบได้เลยว่าได้ในระดับที่ยังมีสังโยชน์เบื้องสูงอยู่เมื่อสังโยชน์เบื้องต่ำหมดไปคฤหัสถ์ก็จะไม่หยุดยั้งอยู่เพียงแค่นั้นเขาก็จะหาหนทางที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อทำลายสังโยชน์เบื้องสูงจึงจะเห็นคฤหัสถ์ในครั้งพุทธกาลได้ออกบวชแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์ดังที่อธิบายมาก็น่าจะพออนุมานได้ว่าความเหมือนและความแตกต่างนั้นของผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมที่เป็นคฤหัสถ์และบรรพชิตก็มีประการดังที่ได้กล่าวมาเช่นนี้